สวัสดีพี่น้อง
มันเป็นไก่ตี ไก่ตี
สิขึ้นเงินได้บ่น้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ซัก งวดนี้เด้อพี่น้องนี่
ยอมมึงตาย
ยองคอยออยู่ สิไปขึ้นเงินเพิ่นได้บ่ ท่านผู้รู้
กินอาหารกินข้าว
อืมกินข้าว
ซอยชี้แนะแหน่สภาพจั่งซี้ขึ้นเงินได้บ่นี่รางวัลที่หนึ่งแท้งวดนี้ ส่วนตัวเลขกันแล้วค่อยลุ้นกัน เอามือเดียว จับมือเดียว เด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> มาลุ้นตัวเลขบัดนี้ งวดนี้แหละงวดวันที่17นี่แหละนี่ มกรานี่ เห็นว่านี่17มกรานี่ เห็นว่าพี่น้อง17มกรา67 67เลข7ที่หายไปหน่อยหนึงเนี่ย มันสิขึ้นเงินได้บ่บาดนี้เอาท่าใดล่ะ เอา รอลุ้นกันพี่น้องรอลุ้นเอาตัวใด สภาพที่น่าสิได้อยู่แล้ววะ เอามาลุ้นตัวเลขก่อน เลขหน้าสามตัวนะ094 184เลข4นี่หายไปหน่อยนึงครับ4หายหน่อยนึง สิเป็นประเด็นบ่ซ้ำนี่ครับ ส่วนใบที่สองเด้อบัดพี่น้องเลย ใบที่สอง ลุ้นไปนำกันลุ้นไปนำกัน ปึ๊ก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 071658โอ้นี่ชัดนี่ชัดเจนมากเลย กะสิถามว่า <coughs> สภาพจั่งซี้ขึ้นเงินได้บ่พี่น้องมันโดนเครื่องบดผ้าซักผ้า เครื่องซักผ้าปั่น ส่วนใบแรก184นี่เลข4ที่หายไปหน่อยนึง เป็นปัญหาบ่น้อพี่น้อง อ่ะผู้รู้ช่วยตอบแหน่เด้อครับเด้อ